สำหรับใครที่ บอกว่างานแมคโคร งานโครงการ งานก่อสร้างเนี่ยสบายทำทำจอดจอดทำทำหยุดหยุด ผมจะบอกอะไรให้นะครับ มันเป็นบางที่นะ พี่โชคดี พี่ก็เจอไซต์ที่เขาทำทำหยุดหยุด อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีของพี่ไป แต่ถ้าอย่างบางที่เนี่ย ไม่ได้หยุดนะฮะ ไม่ได้หยุดนะครับ แม้แต่ขี้แต่เยี่ยวเนี่ย แม้แต่จะกินน้ำเนี่ยนะ ก็ไม่มีเวลาได้กินนะครับ ได้พักนะครับ ผมบอกให้ บางวันนะ เจองานเร่งๆ ข้าวไม่ได้กิน เที่ยงก็ต้องพา นู่น ลากต่อทำโอยันนู่นน่ะ เที่ยงคืนมั่งแหละ 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เที่ยงคืน หลุดไปตี 1ผมก็เคยมาแล้วนะ ไองานก่อสร้างอ่ะ ผมบอกเลยมันไม่ได้สบายอย่างที่คิดหรอก เหนื่อย ใช้ความคิดก็เยอะ ต้องแก้ปัญหาหน้างานเยอะ มันต่างจากงานทำโคกหนองนา ขุดบ่อ ลอกหน้าดินตามต่างจังหวัดนะ ผมบอกไว้ก่อน ใครที่บอกว่าโอ้ยงานก่อสร้างนี่สบาย ทำทำหยุดหยุดไม่ต้องอะไรเยอะแยะ ไม่นะ ผมบอกเลย เราต้องโอ้โหใช้ความคิดเยอะ นะ ไหนจะต้องมาลบกับงานนะ แก้สถานการณ์งานตลอด ไหนจะต้องมาลบกับคนอีก ไหนจะเจอช่างเจออะไรคนงี่เง่าโอ้ยหลายรูปแบบ นะทำดีเขาก็ดี เขาก็ชม ทำไม่ดีเขาก็ว่าเราขอเปลี่ยนตัวเรามีเยอะแยะไปทำงานแบบนี้ นะครับพี่ครับผมอย่างเดียว ถ้าไม่อยากมีปัญหาใครทำงานโครงการก่อสร้างอย่างเงี้ยนะ ถึงจะอยู่ได้อยู่ยาว ถ้าจะมานักเลงออกลูกไม่เอาใครนะ ผมบอกเลยคุณอยู่ไม่ได้หรอก คนที่เจ๋งกว่าคุณนะยังมี ทำงานแบบนี้นะ ถ้าไม่เอาใครนะ ผมบอกเลยอยู่ยาก อย่างส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็มาทำงาน คือใครพูดอะไรผมไม่ค่อยสนใจหรอก คือจะพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่อยากให้มีปัญหา ให้มากที่สุด เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบแต่ว่าเขาจะขอเปลี่ยนตัว บางทีถ้าเขาไม่พอใจเรา เขาอาจจะตัดรถเราออกได้ทีนี้นะซวยแล้ว เป็นเรื่องของบริษัทแล้วทีนี้ ไม่คุ้มอีกโดนเถ้าแก่ด่า หักเงินอีกทีนี้ เป็นเรื่องเป็นราวอีก คือทางที่ดีอ่ะทำงานพวกเนี้ย ก็คือว่า คุยได้ก็คุย นะ คุยไม่ได้เราก็แค่เงียบ เราก็ทำเป็นฟังแล้วก็เดินหนีแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเยอะแยะ ทำงานก่อสร้างในกรุงเทพอย่างเงี้ย ต้องใช้ความอดทนเยอะ ถ้าใครทำงานแนวผมอาจจะรู้จะเข้าใจเลยว่ามันเป็นยังไง นะเจอที่ดีก็ดีใจขาดเลย เจอที่เข้าใจนะที่ที่เขาเข้าใจแมคโครอ่ะ เจอที่เขาไม่เข้าใจเราเนี่ยสิ โอ้โหผมบอกเลยนะ มึงหายใจยังผิดอ่ะพูดเลยจริงเจอมาแล้ว นะ ออกไอ้แล้วก็ไอ้พวกช่างที่ออกลูกทฤษฎีเยอะอะนะไอ้ที่ว่าเรียนมาอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะเก่งกว่าพวกคนขับแมคโครอ่ะผมก็เจอมาแล้ว นะ แต่เราทำอะไรมันไม่ได้ พอเราเถียงมันปุ๊บมันโทรฟ้องเถ้าแก่บอกเรานี่พูดจาไม่ดีไม่มีสัมมาคารวะ ไม่ให้ความร่วมมือในเวลางานอย่างงู้นอย่างนี้มันก็ว่าเราไปต่างๆนานาโดยทั้งๆที่มันเองนั่นแหละนะเป็นตัวต้นเหตุ ก็เยอะแยะไป งานในกรุงเทพแบบผมบอกเลยมันไม่ง่ายมันไม่ง่ายหรอก